นี่แหละครับ วันนี้เรามาขับรถเล่นแถวบ้านกันนะครับ มาหาถ่ายรูปเล่นกันนะครับผม หามุมสวยๆถ่ายรูปเล่นกันนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยมันจะมีมุมที่เขา มุมที่แบบมุมติดดอยอ่ะอย่างเงี้ยมุมติดเขาติดดอยนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้แดดมันยังแรงอยู่เนาะตอนนี้ขนาดประมาณ5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ แดดยังแรงอยู่เลยเนี่ย5 โมงเย็นนะ เราก็รอให้แดดมันเบาๆลงกว่านี้นิดนึงนะครับ เนี่ยสักเกือบ6 โมงอ่ะ ผมว่า โมงเย็น อันนี้ก็เป็นพวก ทุ่งนานะครับผม ที่จริงเส้นนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะถ่ายรูปกับรถอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายครับ เดี๋ยวลองขับกันไปเรื่อยๆดูก่อนว่ามีมุมไหนที่แบบถ่ายแล้ว สวยงามบ้างนะครับ เป็นแบบมุมทุ่งนาเนาะ ทุ่งนากับ ADV เนี่ย เหมาะเลยครับผม นะครับมันเป็นกลางทุ่งนานะครับแล้ว ด้านหลังมันก็จะติดเขาติดดอยครับ นี่เป็นพื้นที่ธรรมชาติ นะครับผม ดินก็เป็นดินลูกรังเลยนะครับ ดินลูกรังเลย ลุยๆกันไป ดินลูกรังกับ ADV บอกเลยว่าแจ่มครับ เหมาะสมกันมากครับ ADV เอาอยู่ครับ คือแบบการซับแรงกระแทกของโช้ค หน้าเนี่ยบอกเลยว่าผ่าน ADV นะการซับแรงกระแทกของโช้คหน้าคือดีมาก เยี่ยมเลยกำลังโอเคแต่โช้คหลังเนี่ย มันก็ซับแรงดีนะแต่มันจะติดกระด้างนิดนึงนะครับ ผมว่าถ้าเปลี่ยนโช้คหลังคู่ใหม่สักคู่หนึ่งเนี่ยน่าจะโอเคขึ้นนะครับ ผมก็เป็นคนชอบถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแต่ฝีมือก็ไม่ได้ แบบเก่งอะไรนะครับเป็นฝีมือธรรมดาธรรมดาเลยชาวบ้านชาวบ้านเลย แต่เป็นแค่เป็นคนชอบถ่ายรูปเฉยๆนะครับผม นะดูเลย เห็นไหมทุ่งนา ถือให้ดูเลยทุ่งนากับภูเขานะครับ เหมาะกันมากเลยแถวนี้ แล้วก็ทางก็เป็นทางลูกรังครับทางดินครับ เทียบกับ ADV แล้วแบบ ADV นี่สอบผ่านครับทางลูกรัง สุดนะครับผม ลุยเข้ากลางทุ่ง นะครับ โอ้น้ำ อาจจะมีอะไรเด็ดๆก็ได้แถบนู้นนะ ตอนนี้เราก็ เห็นจุดที่เราจะถ่ายเป็นจุดแรกแล้วนะครับคือจุดมุมนี้ครับ เห็นมันจะมีทุ่งนา นะทุ่งนาที่เกี่ยวไปแล้วนะครับ เขียวๆบ้างเหลืองบ้างนะครับผม แล้วก็จะมีแนวภูเขาด้านหลังครับ เป็น background นะครับผม โดยจะถ่ายทั้ง รูปธรรมชาตินะ landscape นะถ่ายทั้ง landscape แล้วก็ถ่ายติดกับรถด้วยนะครับถ่ายรถด้วยนะครับผมกล้องวันนี้ที่ผมใช้ก็เป็นกล้องที่สมัยผมใช้สมัยเรียนนะครับ สมัยเรียนมหาลัยแล้วนะครับผม คือ Canon D <laughs> D ขึ้นหน้าวันนี้คอนด้วย Canon EOS นะครับ 750D นะครับผม นี่ เป็นกล้องสมัยเก่าสมัยแก่สมัยเรียนแล้วนะครับ เห็นไหมทุ่งนาก็จะมีนกด้วย โอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายกันทดสอบดูนะครับ กล้องตัวนี้ก็ไม่ได้จับนานแล้วเนี่ย เพิ่งเอามาปัดฝุ่นนี่นะ โอ้แบตเหลือ2 ขีดกล้อง เจ้า ตอนนี้เลนส์ที่ผมใช้นี่เป็นเลนส์วายนะครับ เพราะว่าที่ยืนผมตอนนี้แคบมากถอยหลังไปอีกเดียวคือตกแล้วตกคลองแล้ว <laughs> ตกคลองแล้ว หาอะไรผมจะถ่ายรถก่อนนะครับ ผมก็จะไปถ่ายกับถนนด้วยนะ นี่เฉียงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับ โอเคเลย ผมว่าแสงนี่โอเคเลย แสงเริ่มเหลือแสงเริ่มเบานะครับ เหลืองจางๆแล้ว ไป เราไป หาที่ถ่ายกันต่อครับ ไม่ได้จบตรงแถวนี้แน่นอน ได้สักลูกสองลูกก็โอเคละ ถ่ายกันต่อครับ แสงแดดยังไม่หมดนะครับผมเราก็ถ่ายกันได้ครับ แสงเย็นๆสวยงามเสมอ คงไม่มีใครมาเนาะ <laughs> หวังว่า ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ว่า เป็นหน้ารถก็น่าจะสวยนะ อุ้ยมีรถมา นะครับ รถมา เดี๋ยวรอกลับรถนะครับ ว่ามันโอเคเลยนะ อยู่แถวนี้นานมากอะตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ไปครับเราไปกันต่อครับเราก็จะขี่รถขับรถกันไปเรื่อยๆครับ เจอจุดไหนที่น่าสนใจแล้วก็จะแวะถ่ายกันครับ มาลองเทสกล้องกัน โอเคครับ เราไปกันต่อครับ ผมรู้สึกว่ายังมีอีกหลายจุดที่เราต้อง แวะถ่ายกันนะครับ ไปกันต่อ นี่หามุมถ่ายยังไม่ได้เลยครับ อ๋อดูน้ำมันหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยมุมนี้ก็สวยนะมุมแนวเสาไฟ จริงก็โอเคนะ มุมแนวเสาไฟนี่ โอเคครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าลงภูเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แทบจะไม่มีแสงแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้ มุมนี้ครับ เป็นมุมสุดท้ายกันเนาะ เราก็จะปิดคลิปกันละนะครับผม ดูกัน อยู่แถวนี้เลยนะครับ สีแดงพอดีครับ ตอนนี้คือ พระอาทิตย์ตก ลับภูเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมืดตึ๊บแล้วครับ ADV เท่จริง โอเค วันนี้ก็ ขับรถเที่ยวๆชิวๆถ่ายรูปกันคร่าวๆแล้วนะครับผม วันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะดึกกันแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ขอ ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ